วันนี้นะคะเล็กจะมาฉีดบำรุงพริกนะคะ ที่ใบแล้วก็เม็ดของพริกนะ พริกกำลังออก พริกกำลังติดลูกเต็มเลยนะคะ จะมาบำรุงให้พริกแดงนะคะ แล้วก็ขั้วเหนียว มันมีหลายสูตรนะคะ วันนี้เล็กจะมาใช้สูตรนี้ใช้ดีมากเลย เนาะ ปุ๋ยตัวนี้เคยแนะนำไปหลายครั้งแล้วนะคะ ชื่อว่าอาหารเสริมพืชเบิกบานเหมือนคนนะคะ กินอาหารเสริมเล็กเคยลองแล้วนะ กินอาหารครบห้าหมู่แต่ไม่กินอาหารเสริมคือผิวที่กระดำกระด่างนะคะ อย่างไรก็ไม่หายไม่จางพอเรามากินคอลลาเจนหรืออาหารเสริมเข้าไปเนี่ย คือตากแดดอะไรยิ่งยิ่งขาวนะคะท่านผู้ชมแล้วก็รอยจุดด่างดำต่างๆ เมื่อก่อนเล็กแขนลายนะ ใส่เสื้อแขนยาวถ่ายคลิปตลอดนะคะ เพราะว่ามันมันรอยดำมาก แต่ทีนี้พอเรากินอาหารเสริมเข้าไปนะคะ คือมันช่วยได้เหมือนกันนี่คืออาหารเสริมของพืชเบิกบานนะคะ เสริมเข้าไปกับปุ๋ยอื่นๆนะคะ ดีมากแล้วก็พริกก็ดกมาก แล้วก็ขั้วเหนียวและแดงด้วยนะคะ ไม่ร่วงก่อนแดงนะ อ่า วันนี้นะคะจะมาใส่ ปุ๋ยหอมมากเลยนะคะ หนึ่งฝาต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ ใส่ลงไป แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งฝานะคะ เสริมกันลงไป ฉีดสัปดาห์ละ อ่ะใส่อันนี้ด้วยเลย ฉีดสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ คือเราใส่จำนวนน้อย แต่เรา ฉีดบ่อยเอานะคะ มันจะเห็นผลดีมาก ค่อยๆเติมอาหารนะคะ อย่าใจร้อน นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ดีมาก นะเล็กจะเอาพวกปุ๋ยอะไรมาไว้ให้ใกล้มือนะคะ เพราะว่าเราปลูกพืชเยอะมาก จากนั้นนะคะเราก็หมุน เราปลูกแล้วเราต้องดูแลนะคะ เขย่า เว้นช่องอากาศด้วยนะคะ อ่า โอเค สองอันเลยเพราะว่าพริกเยอะนะ เดี๋ยวจะพาไปฉีดนะคะ พริกกำลังติดลูกเต็มเลย แต่ถ้าเราไม่บำรุงไม่ฉีดนะ พริกมันจะเน่าก่อนแดง นะคะ ดีมากเลยตัวนี้พริกดกมะเขือ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ แล้วก็จะบอกให้ว่ามัน ปลอดภัยมาก พืชสวยและปลอดภัยนี่สำคัญที่สุดนะคะ พืชสวยและปลอดภัย นี่ โอเคค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปฉีดกัน อ่ะมาวันนี้จะมาดูแลพริกต้นนี้นะคะ ดูออกเม็ดชี้ฟ้านะ เม็ดใหญ่มากสวยมากนะคะ ทีนี้ก็ไม่แน่ว่าถ้าเราไม่บำรุงเนี่ยพริกมันจะเน่าก่อนแดงนะคะ เม็ดไหนไม่สวยมีฝ่อเราเด็ดออกเลยนะคะ เพื่อลดการส่งอาหารไปเลี้ยงนะ แล้วก็ใบเรามาเด็ดไปเรื่อยๆนะคะ พริกต้นนี้นานแล้วนะคะ เห็นไหมว่าเด็ดยอดไปแล้วเนาะ ได้เก็บเนี่ยประมาณสิบครั้งขึ้นนะคะ เราก็ไม่ ถอนทิ้งนะคะ ตอนแรกมันไม่สวยนะ บำรุงใหม่ค่ะ ฉีดลงไป ฉีดที่ใบนะคะ แล้วก็ ฉีดบำรุงที่เม็ดของพริกนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ให้ฉ่ำเลยนะคะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้จะดีมาก นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ เราก็เอามาฉีดนะ เห็นไหม เริ่มแดงแล้ว ปกติมันจะเน่านะคะ นี่ เริ่มแดงแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ใบเขียวสวยขึ้นมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีดเนาะ เดี๋ยวเล็กจะมาฉีดเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ แล้วก็นี่เหมือนกันเห็นไหม ออกดอกเพียบเลยนะคะ อันนี้คือเก็บบ่อยครั้งแล้วนะคะ นี่เก็บบ่อยมาก นี่ปลูกครั้งเดียวนะคะ เก็บกินได้ตลอดฉีดเลย นี่ เพาะจากต้นกล้าเองนะคะ เม็ดพริกที่เรามี พริกขี้หนูเม็ดเล็กเผ็ดมากนะคะ ตัวนี้กินได้ทั้งเขียวและแดงเนี่ยค่ะ พอกิ่งมันไม่สวยนะคะ เราก็ตัดออก แล้วให้แตกยอดใหม่ เนี่ยค่ะ กำลังติด ดอกติดเม็ดเต็มเลยนะคะ นี่ บำรุงค่ะ เดี๋ยวไปฉีดอีกเนาะ อ่า ตรงนี้ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหม แดงสวยมากนะคะ นี่ก็มาฉีดประจำเลยนะ ถ้าขยันและนึกได้นะคะ ต้องมาฉีดไว้ ถ้าไม่ฉีดนะคะ มันจะไม่แดง นะ เนี่ยเห็นไหม แดงสวยมากเลยค่ะ ฉีดเลย ดกมากด้วยนะคะ ดกมาก เม็ดสวย ยาวดก ไม่เป็นแบบว่าขดขดขอดขอดนะคะ นี่เม็ดพริกสวยมาก เห็นไหมคะ ใกล้ๆกันนี่เหมือนกันนะคะ ฉีดเลย บำรุงดอก บำรุงเม็ดนะคะ ถ้าใบสวยมากเยอะมาก ก็มาเอาออกนะคะ เห็นไหมเนี่ย ปลูกพริกแค่ไม่กี่ต้นนะคะ คือแนะนำเลย อันนี้เล็กปลูกเยอะจริงๆนะคะ ก็เรามีพริกเก็บกินแล้ว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ไปอบรมเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เข้าโครงการ เนาะ เขาบอกว่าในสมัยนี้ถ้าใครยังซื้อพริกกินอยู่ให้ยกมือนะคะ โชคดีนะ เล็กคือ อ่า ปลูกพริกกินเองนะคะ คือวิทยากรบอกว่า ท่านอาจารย์บอกว่า คือเราปลูกแค่สามต้นนี่เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนี่เรื่องจริงนะคะ เลิกซื้อพริกกินแล้วเนาะ ตอนนี้ปลูกหลายๆสายพันธุ์นะคะ ก็คือมันจะเหมาะอันนี้ส้มตำ อันนี้ทำต้มยำทำแกงอะไรแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเนาะ น้ำพริกกะปิอย่างนี้นะคะ ก็ปลูกไว้เลยเนาะ วันนี้นะคะเล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เริ่มปลูกนะคะ ให้เริ่มปลูกเลย สงสัยอะไรคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ